กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha คุณผู้ชมได้เห็นรูปโฉมของ New Yamaha R3 ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยดุดันขนาดไหน ถูกใจคุณผู้ชมขนาดไหนนั้น วันนี้เรามีข้อมูลของ New Yamaha R3 World is Calling ดีไซน์ใหม่พร้อมเชื่อมต่อด้วยแอปพลิเคชัน Y-CONNECT มาให้กับคุณผู้ชมจัดเต็มกันเลยทีเดียวไปกันเลยค่ะ สำหรับ New Yamaha R3 ในเวอร์ชันนี้มาพร้อมกับลุคใหม่ ที่จะปลุกความเร้าใจในทุกมุมมองไปกับไฟหน้า และไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่ ให้ความดุดันเร้าใจในสไตล์ R Series ซึ่งให้ความสว่างชัดเจนในการขับขี่ พร้อมด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่ สไตล์ R Series โฉบเฉี่ยวเร้าใจกว่าเดิม อีกทั้งยังให้ความรู้สึกสปอร์ตเร้าใจยิ่งขึ้น ด้วยหน้าจอมัลติฟังก์ชัน ดีไซน์ใหม่ สไตล์ซุปเปอร์สปอร์ตและแสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนทุกรายละเอียด และช่องเสียบ USB Type A และยังคงเพิ่มความเร้าใจครั้งใหม่ด้วยแอปพลิเคชัน Y-Connect ซึ่งสามารถเชื่อมต่อคุณผู้ชมกับระบบ ให้คุณผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลของรถ และการขับขี่ของคุณผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างง่ายดาย และเวอร์ชันนี้ New Yamaha R3 ปี 2025 ตอบสนองการขับขี่เต็มสมรรถนะให้กับคุณผู้ชมด้วยเครื่องยนต์ 321 cc 2 สูบเรียง 8 วาล์ว ระบบหัวฉีดอัจฉริยะ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยความแม่นยำระบายความร้อนด้วยน้ำ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี กระบอกสูบไดอาซิล ให้ความเร้าใจทุกจังหวะการกดคันเร่งในทุกรอบความเร็ว และยังคงให้ความสนุกเร้าใจในทุกจังหวะการขับขี่ด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระแทกล้อหลังขณะลดเกียร์ เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางการขับขี่ด้วยโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Telescopic Upside Down ซึ่งช่วยในการควบคุมการเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ และให้ความปลอดภัยในการหยุดรถยิ่งขึ้น ด้วยระบบเบรก ABS ช่วยลดอาการล้อล็อกเมื่อคุณผู้ชมเบรกกระทันหันสำหรับ New Yamaha R3 ในเวอร์ชั่น 2025 นั้น มีให้เลือกด้วยกันถึง 2 สี อาทิ Racing Blue สีน้ำเงิน ดำ White Pearl Metallic สีขาว น้ำเงิน และพร้อมวางจำหน่ายในราคา 28,200 บาท และ Yamaha ยังคงตอกย้ำคุณภาพโดยการรับประกันถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจาก Yamaha เท่านั้น โดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของรถรุ่นนี้ได้ ที่ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ หรือคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center 02 263 9999 และยังมีช่องทางที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และการรับข้อมูลข่าวสารสำหรับ New Yamaha R3 ในเวอร์ชั่น 2025 ทางออนไลน์ได้ที่ www.yamaha-motor.co.th ช่องทางต่างๆนี้ฉันขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ให้กับคุณผู้ชม เพื่อไม่พลาดการติดต่อ และการได้เป็นเจ้าของ New Yamaha R3 World is Calling ดีไซน์ใหม่ พร้อมเชื่อมต่อด้วยแอปพลิเคชัน Y Connect สำหรับช่วงที่ 3 ของรายการนั้นจะเป็นหน้าที่ของคุณสุรชัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ